สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่ง Thailand จ้า วันนี้เราพามาเบิงรถไถโยง <laughs> รถฉีดยานะคะ รถฉีดยาไอ้ยาหญ้า ตู้แอร์ ล้อแท็กนะ ล้อแท็กยาง ดัดแปลงนะคะคันนี้ สุดยอด ใช้งานจริงได้นะคะ รับจ้างได้ ไปแล้วพ่อใหญ่ดมไปน้ำเขาแล้ว
ถ่ายข้างบนนะ ไม่มองบนบ้าง
ยูทูบเบอร์เราลงทุนมากค่ะ <laughs> ใช้งานจริงรับจ้างจริงค่ะ อันนี้เขามารับจ้างนะคะ ลิตรละบาท ค่าฉีดยานะคะ ลิตรละบาท มีรถขนน้ำมาด้วย น้ำสี่พันลิตร ไปแล้ว ทุกวันนี้ อ่า คนรับจ้างแทบจะไม่มีแล้วค่ะ เขาใช้เครื่องจักรกันแทนค่ะ รถฉีดยาเดี๋ยวนี้ส่วนมากใช้เปลี่ยนใช้เป็นเครื่องจักรกันเยอะแล้วค่ะ คน คนงานคนนี้เริ่มจะหายากแล้วนะคะ เอาเครื่องจักรมาทดแทน แรงงาน เป็นโรคเป็นภัย โอ้น ก็เริ่มเห็นกันหลากหลายแล้วค่ะ ส่วนมากก็จะเอารถไถไปดัดแปลงก็เยอะค่ะ เป็นล้อสูงๆ ยกสูง เป็นรถไถอันนี้เป็นล้อแท็กนะคะ ค่าจ้างลิตรละบาท ทำงานได้วันเป็นหมื่นเหมือนกันค่ะ นี่ พอแล้วเหรอคะ?
อ๋อมีเรื่องมีงานด้วย